สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนักข่าวอินดี้ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอบอกว่าใครที่ขวัญอ่อนก็ควรเตรียมใจไว้นะครับถ้าจะดูต่อเพราะว่าข่าวต่อไปนี้จะเห็นเป็นภาพวิญญาณแน่นอนนะฮะ ก็มาฟังข่าวกันเลยเนาะแม่มะกันช็อกกล้องวงจรปิด ในบ้านนั้นถ่ายติดวิญญาณของลูกชาย ฝรั่งก็มีวิญญาณเว้ย แม่มะกันช็อกเลยนะครับเมื่อกล้องวงจรปิดในบ้านนั้นถ่ายติดวิญญาณของลูกชาย เดลิเมลรายงานว่าภาพกล้องวงจรปิดภายในบ้านของนางเจนนิเฟอร์ฮอตที่เมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกไซเบอร์ หลังถ่ายติดภาพคล้ายๆเงาลางๆของบุคคลที่นางฮอตระบุว่ามีลักษณะคล้ายกับบุตรชายคนโตของตนที่เสียชีวิตไป ตอนเกิดเหตุนางฮอตและนางสาวลอเรนฮอตบุตรสาวคนเล็กอายุ 21 ปีกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่ด้วยกันในห้องนั่งเล่นทันใดนั้นระบบกล้องวงจรปิดที่อยู่ในครัวส่งสัญญาณเตือนเข้ามายังสมาร์ทโฟนของลูกสาว ว่ามีการเคลื่อนไหวที่ไม่ชอบมาพากล ลอเรนจึงหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาดูพร้อมกับแสดงอาการตกใจ ลอเรนบอกกับแม่ว่าแม่มีใครไม่รู้อยู่ในครัวเหมือนร็อบบี้เลยอะ จากนั้นจึงหันสมาร์ทโฟนให้นางฮอตดูแม่ดูดิเหมือนร็อบบี้เลยนางฮอตให้สัมภาษณ์ว่าตอนเห็นภาพรู้สึกตกใจอย่างมาก เพื่อนๆลองมาดูภาพนี้กันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆในวงกลมสีเหลืองๆนี้คล้ายๆกับ มนุษย์เลยนะครับ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับนายร็อบบี้ฮอตบุตรชายคนโตที่เสียชีวิตไปเมื่ออายุได้เพียง 26 ปีเท่านั้นจากเหตุการณ์การใช้ยาต้านอาการซึมเศร้าเกินขนาดเมื่อปี 2559 ต่อมานางฮอตและลูกสาวจึงรีบวิ่งไปสำรวจในห้องครัวแต่กลับไม่พบบุคคลใดอยู่ในห้องดังกล่าวและไม่มีร่องรอยว่ามีการงัดแงะเข้ามาภายในบ้านทำให้นางฮอตอัปโหลดภาพดังกล่าวขึ้นเฟซบุ๊กและระบุว่า ดิฉันรู้สึกว่าลูกชายคงอยากให้ทราบว่ามีความสุขดีอยู่บนสวรรค์ค่ะลองมาชมภาพกันดูดีกว่า เป็นยังไงล่ะบ้างครับ ท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่ายังไงกับเหตุการณ์นี้ นางฮอตได้กล่าวว่าตนทุกข์ทรมานจากการสูญเสียลูกชายอย่างมากเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รู้สึกโล่งใจขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็ยังตกใจอยู่เพราะว่าเกิดมาไม่เคยเห็นวิญญาณมาก่อนพร้อมกับสอบถามบรรดาผู้คนในโลกโซเชียลว่าใครเคยเจอประสบการณ์ที่กล้องวงจรปิดถ่ายติดวิญญาณแบบนี้บ้าง ท่านผู้ชมล่ะครับ ฟังมาจนจบขนาดนี้ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรใครเคยเห็นวิญญาณหรือภาพติดวิญญาณคอมเมนต์เล่ากันมาได้นะครับ วันนี้ผมนักข่าวอินดี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขนลุกขนชันกันหมดแล้ว ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงเจริญพรถูกหวยงวดแรกของปี 62 เถอะนะครับ สาธุ ลาไปก่อน สวัสดีครับ